ลักษณะดวงตาผิดปกติที่ต้องระวัง นอกจากอาการผิดปกติแล้ว การที่ดวงตามีรูปลักษณ์ผิดปกติที่ต้องใส่ใจ โดยเฉพาะอาการต่อไปนี้ หนึ่ง ตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง โปนกว่าปกติ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าอาจมีโรคของต่อมไทรอยด์หรือความผิดปกติของเบ้าตา สอง หนังตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือสองข้าง ตกลงมาปิดตาดำมากกว่าปกติ เนื่องจากอาจมีความผิดปกติของกล้ามเนื้อยกหนังตาจากโรคทางสมองเป็นต้น สาม ตาเข อาจเป็นความผิดปกติที่ไม่รู้สาเหตุ หรือจากการมีสายตาผิดปกติ ซึ่งหากไม่รับการแก้ไขแต่เนิ่นๆจะก่อให้เกิดภาวะตาขี้เกียจได้ หรือบางรายอาการตาเข อาจเกิดจากความผิดปกติของสมองด้วย สี่ คลำบริเวณเบ้าตาพบก้อนเนื้อผิดปกติ โดยอาจจะอยู่ที่เปลือกตาหรือเบ้าตา ห้า หนังตากระตุก จากการทำงานของกล้ามเนื้อและปลายประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อทำงานไม่สมดุล หากมีอาการเหล่านี้ควรไปพบจักษุแพทย์เพื่อรับการตรวจตานะคะ การเตรียมตัวเพื่อรับการตรวจตา หนึ่ง ไม่ควรทาขอบตา ไม่ว่าจะเป็นมัสคาร่า อายแชโดว์ ตลอดจนเครื่องสำอางต่างๆมากมายบริเวณตาในวันที่มาตรวจ สอง นำยาที่ใช้อยู่มาด้วย เพราะผู้ป่วยบางรายมีการทดลองใช้ยาบางตัวมาก่อน แพทย์จะได้พิจารณาว่ายาที่มีอยู่สามารถใช้ต่อได้หรือไม่ เพราะยารักษาโรคบางตัวอาจเป็นต้นเหตุของโรคตาได้ สาม นำแว่นสายตาที่ใช้อยู่มาด้วย เพื่อให้แพทย์ตรวจเช็คว่าแว่นที่ใช้อยู่นั้นเหมาะกับสายตาเราหรือไม่ สี่ แจ้งให้หมอทราบถึงประวัติแพ้ยาโรคทางกาย ยาที่รักษาโรคทางกาย ตลอดจนโรคตาที่รักษาอยู่เช่น บางท่านอาจเป็นโรคต้อหิน แล้วใช้ยารักษาประจำอยู่ ห้า ไม่ควรขับรถ หรือต้องมีญาติมาเป็นเพื่อน หากมีโรคเกี่ยวกับน้ำวุ้นตา จอประสาทตา แพทย์อาจจะต้องมีการหยอดยาขยายม่านตา เพื่อจะได้ตรวจดูอย่างละเอียดถึงอวัยวะดังกล่าว ซึ่งการหยอดยาขยายม่านตาจะทำให้ตาพร่ากลัวแสง มองใกล้ไม่ชัดเป็นระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงหลังหยอด ดังนั้นผู้ป่วยจึงไม่ควรขับรถเอง แต่ควรหาคนมาขับรถแทนให้ ส่วนผู้สูงอายุอาจต้องมีญาติมาเป็นเพื่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ